สวัสดีค่ะ KT Visa นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับคุณลูกค้าสุดสวยของเรานะคะ ซึ่งยื่นวีซ่า F6 หรือวีซ่าแต่งงานผ่านแล้วนั่นเอง เย้ แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะชื่อนุกค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจที่เลือกใช้บริการกับทาง KT Visa คะ
มั่นใจแล้วก็ดูรีวิวที่ผ่านมาค่ะคนผ่านเยอะผ่านแล้วก็ไม่ค่อยกังวลเรื่องเอกสารนะคะทาง KT เขาก็จัดการให้หมดอย่างนี้ค่ะใครสนใจทำวีซ่าแต่งงานนะคะแนะนำบริษัท KT Visa เลยนะคะ
ค่ะ ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าคุณลูกค้าเป็นเคสที่ไม่เคยโอเวอร์วีซ่านะคะ ไม่เคยทำผิดกฎหมายในเกาหลีเลย แล้วระหว่างที่เรายังไม่ได้ยื่นวีซ่าเราเข้าออกด้วย KTA หลายครั้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถึงตัดสินใจทำวีซ่ารอบนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าถ้าเราทำวีซ่าเราได้อยู่ยาวๆเลยนะคะ ตัววีซ่า F6-1 นะคะโอปป้ามีการให้กำลังใจเรายังไงบ้างไหมคะ
ก็แกก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านแล้วก็แกก็มั่นใจว่าบริษัทเขาก็ดำเนินการได้ดี
เรียกได้ว่าผ่านแบบปังๆเลยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากจะยื่นวีซ่า M6 แนะนำว่าต้องมีใบภาษาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีใบสอบโทปิกค่ะ
สอบโทปิกให้ได้ 80 คะแนนขึ้นไปนะคะเกือบ1ก็ได้แล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ใครสนใจสามารถติดต่อที่ LINE @kt.visa ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ